สวัสดีครับ เนื่องจาก Kamigawa มัน delay เหลือเกินเราเลยไม่ unbox Kamigawa และแม่ง out 10 เราจะมา unbox เรียกว่าอะไรวะ
การ์ดโมเอะแล้วกัน
การ์ดโมเอะโมเอะแล้วกันนะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ อันนี้ผมเห็นว่ามันฟอยล์สวยมากก็เลย ทนไม่ไหวแล้วขอตามมาด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เขาบอกว่า
ต้อง search ว่าอะไรนะใน Shopee ถึงจะเจอเพื่อ
เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ในคลิปไว้ให้แล้วกันนะครับ โอ้เป็นไง สวยไหมมันทำมาแบบเป็นรูปเป็นร่างมากเลยนะ
เออทำมาดูดีมากเลยอะ
เราจะมีทั้งหมด2บล็อกนะครับ ซองหนึ่งน่าจะมี2ใบ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด หน้ากล่อง ตอนนี้เราเห็นน้องแกะจาก Arknights แน่นอน จากเนปจูน
Zombie Land Saga
Zombie Land Saga ไม่รู้จัก
อันนี้จาก Fate Grand Order แต่ผมจำชื่อไม่ได้
แล้วก็เจอเชเชียจากอาซูเลน
อัสเลน งั้นเดี๋ยวผมจัดซองแล้วคุณรูด
นะครับ ได้
ออกไกลมา
เอาเฮียมันทันด้านนี้
ด้านใน ไม่รู้แหละคุณไปรูด
โหซองหนึ่งเกิน2ใบว่ะ
ไม่รู้แหละคุณไป
ไม่ใช่สองใบ
เห็น
แรม
ฟอยทำค่อนข้างโอเคนะครับ
ฟอยจะเป็นเหมือน parallel rare ยูกินะครับ นี่ใบแรก จาก Sword Art จำชื่อไม่ได้ยูกิมั้งถ้าจะไม่ผิด
อยู่กี ไอ้นี่เกิร์ฟอนไลน์
จริงๆ นายครูเป็นคนเปิดนะเนี่ย เพราะว่านายรู้เยอะกว่าเราเยอะเลย
ก็พอแค่รู้บอกว่าแต่ก็จำชื่อไม่ได้
ฟืบอันนี้คือ SR นะครับ มันจะมีบอกหมดว่า rarity คืออะไร SR ได้โปรดอย่าถามว่าเรื่องอะไร <laughs> ไม่รู้เลย
อันนี้ถ้าเกิดถามว่ามีลิขสิทธิ์ไหมเรามั่นใจว่าไม่นะครับ
ไม่มีทางนะครับ <laughs> สวยขนาดนี้ขอซูมเข้าหน่อยดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ
ไม่มีทางนะครับ ถามว่าทำไมเรามาเปิดไอเราอยากได้โทเก้นสวยๆ
ใช่ครับ แค่นั้นเลย เราอยากได้โทเค็นเลย เอ๊ะไอ้นี้นี่หว่านี่เสกค่อย
อ๋อไอ้นั่นนะอะไรนะกอริล่านะ
กอริล่า
กอริล่า
อันนี้เฟดแน่นอนลายเส้นนี้
เฟด เซเบอร์สักตัวมอเดสมั้งเอ้ยไม่ไอชื่ออะไรวะ ไม่ใช่มอเดสจำไม่ได้
เออโมเดลโมเดลโมเดล
มอเดสเหรอ
อ๋อ มันมีฟอยล์ทุกซองเว้ย
เออ
ฟอยล์ทุกซอง นี่ SR อีกใบนะครับ มาจาก Angel Beat นะครับ ชื่ออะไรนะ
ยุยยุย
ยุย
เอามอร์แกน
เออมอร์แกน
มันแม่งมันพอเปิดมาปุ๊บมันก็ spoil ฟอยล์ใบสุดท้าย
ไม่ก็ถ้างั้นไอ้คุณก็ต้องเปิดด้านนี้ดีจะได้เห็นกี้ก่อน คอมไปให้คอมให้อยู่ดีไง
เดี๋ยวนายมามั่งเดี๋ยวนายมามั่งจะได้ไม่เบื่อ
อากามิ
ไม่รู้จักครับ
กับคิว
อากาเมะกับคิวนะครับ
ไอ้นี่เสาม้า
ม้าน้องม้า
สกาเลตมั้ง
แล้วก็นี่จาก
อุยฮารุ
เร็วกัน จำชื่อได้ด้วยยอมจริงๆว่ะ SR ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก
อันนี้ไม่รู้
<laughs> ยอม
ไอ้นี่ตัวนินจาจังบีนะ
เออมั้งน่าจะใช่
เอาเป็นว่าถ้าเรารู้จักเราจะพูดชื่อนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วเยอะเหลือเกิน
เยอะเยอะมาก
ซ้ำเว้ยซ้ำเว้ย ไปต่อ <laughs> ยอม
เรากำลังจะหา SSR กันอยู่นะครับ
มันไม่ได้บอกชื่อข้างหลังหรอ
อ่านออกมาภาษาจีนภาษาจีน
โอ้
นายมีปัญญาอ่านไหมล่ะนาย
ล้วน
จบแล้วภาษาจีน
บางรูปก็เลือกมาไม่ค่อยสวยนะ
อืม
เอาเถอะมันจะสวยทุกรูปก็
เฮ
เฮ้ย้
ย
โอ๊ต
SSR SSR มันคือ
ใครวะ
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 ชิบหายแล้วกลิบกันทั้งบางเลย
คือมันเสือกภาษาจีนไงใช่ยามิจากโทรับรูหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เหมือนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิ้มแบบนี้แน่นอน
ไม่ใช่อ่ะ
หรือใช่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยามีแน่นอน
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ยามีไม่ยิ้มแบบนี้
เป็น SSR ที่เงียบกริบ
ที่ไม่ ที่ไม่รู้จักนะครับ
คุ้นว่ะ คุ้นมากเลยเนี่ย
แฝดห้านะครับแฝดห้า
เป็นเอสอาร์
เอาเหี้ยลั่นลั่นลั่นรูปนี้สวยว่ะชอบแต่ไม่รู้จักว่าใคร
บอลติมอร์เปล่า
ฮะ
บอลติมอร์ชุดนักเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บอลติมอร์หัวสีนี้ที่ไหนเล่า
เออไม่ใช่ดีกว่า มันมีไอ้นั่นกี่ใบต่อบล็อก SSR ใบเดียวเหรอโอ้ยใบเดียวแล้วออกแล้วเป็นจืดเลยเนี่ย
ไม่รู้ แต่อาร์ตบอกว่าเปิดหนึ่งบล็อกน่าจะได้ครบไม่ใช่หรอ
ครบเหรอวะ
เอ้ยผมว่าครบได้นะ
SR โอ้โห
นี่ก็เริ่มซ้ำๆแล้ว
นารูโตะ
หึ
ไอ้นี่สไตเกต
อ๋อไอซากุระไง
อันนี้สไตล์เกต แฝดห้า
อันนี้ไอ้นั่น
จำชื่อไม่ได้
คิลาคิว
เฮ้ย SSR ไว้เว้ย SSR ไว้ฮึบ
ซอมบี้แลนด์ซาก้าจำชื่อไม่ได้
โอเค <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
ซอมบี้แลนด์ซาก้ารู้แต่ชื่อเรียกแต่
ปึ๊บ
เดี๋ยวผมรูดมารอ
เอ้ยเดี๋ยวนายมามั่งมา
เอาไปเลยนายโซโล่ไปเลยโซโล่ไปเลย
เอานายภาคมั่ง อ๋อเดี๋ยวบล็อกหน้านายใช่ไหม SR
ไอ้นี่ป่ะไอ้เรื่องที่กำลังดังอ่ะไอ้คุณนางฟ้าข้างห้องอ่ะคุณนางฟ้าข้างห้องอ่ะ
โอ้นี่ ชื่ออะไรวะ
ใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่น่าใช่เหรอแต่เหมือนมากเลยนะไอ้เรื่องที่กำลังดังตอนเนี้ยที่เป็น light novel กำลังดังตอนเนี้ย
แต่ มันเป็นฟอยล์ที่สวยมากจนไม่น่าใช่ SR <laughs> ประมาณว่าเมจิกไม่ได้คิดทีนเลย
เจอ SSR หลุดมาอีกใบแล้วมันแลบๆอยู่ตรงนี้
โหรูปนี้สวยมากเลยอะ
เจอไอ้ซองนี้มี SSR นะครับเพราะตะกี้ผมแกะมาแล้วมันแลบ
SSR อีกใบแล้วฮะ
อันนี้ไม่รู้จักว่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกันว่ะใครรู้จักไหม
ลันละแล้วลันแล้ว
ลั่นเลยลั่นเลยเรื่องอะไรวะ
เอา
SR
ฮะ SSR เหรอเนี่ย
เออ
ผมมันทำสวยมากเลยนะ ลันแล้ว
โหเซเลอร์สองตัวเลยในบล็อกนี้เอ้ยในซองนี้ วีฮารุ เฟด
ไม่โอเวอร์ลอด
โอเวอร์ลอด
เออโอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอด
ชื่ออะไรวะลืม เมียไออ่ะ
ไม่รู้ <laughs> เราจะเปิดไปเรื่อยๆนะกอริลล่า เฟด
ต้องถามว่าบล็อกนี้เรากำลังลุ้นตัวหน้าบล็อกนะครับไอ้ดับมันอยากได้น้องแกะจาก อาร์คไนท์
common ซ้ำเยอะว่ะ
ก็มันก็น่าจะมีแค่นี้บอกว่า common นึงเล่นได้มาสี่
มันบอกแบบอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างหลังเลย
นี่ไงนี่ไงบอกแบบอยู่เนี่ย
ตั้งสี่ใบ
ไหน R มีกี่ใบวะ
ไม่รู้อ่านอะไรที่ไม่ออก
อยู่ให้ได้ไหม
ดูจากสีก็น่าจะดูออก
นี่ไง SR SR
เออ
R อันนี้อะไร common เหรอ
ไอ้นี่น่าจะเรื่องว่ามาจากเรื่องไหน
อ๋อเออ
และ super rare คือเราต้องขอโทษด้วยนะครับที่การพากย์ช่างจืดเหลือเกินเพราะไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เราไม่รู้
พวกไม่ดูไหมไง
ก็ดูคือมันก็ฟังรูปมันก็ไม่คุ้นเคยนั่นแหละ
ให้รู้จักหมดก็แย่แล้วว่ะ
เอาไปร้านไหนไปดู
แล้วเสือกเป็น fan art ได้ไง
เออนะมัน fan art แหละ
เอาเป็นว่าดูเป็นอาหารตาไปนะครับคลิปนี้
ดูเพลินๆหรือเราอาจจะป้ายยาใครสำเร็จก็ได้
คิดค่าเวลา
คือตอนนี้เรากำลังรอขา draft อยู่เท่านั้นแหละถ้าพูดให้ถูก เป็น SR ที่สวยมาก โทเค็นเราเกินพอใช้เลย
เกินไปอีกนาน
อ่ะเห็นรู้เลยบอกเรื่องอะไรบ้าง
ฟืบโอ้โหลายเส้นเก่ามากเรื่องอะไรนะ
ไอ้นั่น ขนาด
ขนาด
จำชื่อไม่ได้เรียวเรียวเพราะพี่สาวเคียวผมยาว
ฟืบยัง SR ต่อไป วงไอดอลสักคนอะ
เออวงไอดอลสกล
เอาเป็นว่าแลเราแบ่งกันได้อ้วกแตกอะ แต่ SR นี่แหละ
ก็เดี๋ยวเรามาโรเชสเตอร์ดับกันนะครับแบ่งกัน
ใช่
เดี๋ยวพวกนี้เราหารกันสองคน
เท่าไหร่กี่บาท
บล็อกนี้บล็อกหนึ่งนะ นี่เท่านี้
เท่านี้
300
300 บาท
ถูกโคตร A lot of token ในราคา300 บาท
เราเอาโทเค็นเราเอาโมเอะโทเค็น เฮ้ยมีไอ้นั่นด้วยเกนชิน
โยอิมิยะใช่ป่ะถ้าจำชื่อ
เกนชินนะ
อ๋อไอ
ยังจะเอามาอีกเหรอ
เอ้ยมีกระทั่งเกนชินด้วยวะ
เคยดูอยู่
มีกระทั่งเกนชินด้วย
โอ้ตัวนี้มาเยอะมากแล้วกูเอาไปทำโทเค็นน้ำแข็งดีกว่า
เออมีจริงด้วยเกนชินเออ โอเค
โอเค
เอ้ยเมื่อกี้คนที่เข้ามา
SSR เว้ย
ใคร
ใครวะ
วะ
ชิละชิโรชิ
ใครวะ
ไม่รู้ <laughs> เราจะไปต่อ
โดเร ขอเผื่อ
ที่บอกน่ารู้ มีเซเลอร์มูนด้วยเหรอวะ
มีพรีเซนต์รับ
ม
ไอ้เหี้ยีเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มูลด้วย
SSR อีกไว้เว้ยฮึบ คุ้นมากเลยชื่อ
อ๋อ เกนชินบ้างไม่ใช่
ใช่ใช่
เกนชิน
โจร
จีน
จีนโจรนั่นแหละสักอัน
แถวๆนั้นน่ะ
แม่งเอาใส่หัว ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้นะแต่มันจีนเนี่ย
ใช่มันจีนไงมันอ่านไม่ออกเว้ย
ผมก็จีน
SR
ไอ้นั่นนักสืบตายแล้ว
เราว่าเราควรจะเริ่ม ข้าม common ไป <laughs> มันซ้ำแล้ว
อืมซ้ำแล้ว
จริงๆคุณดึงใบสุดท้ายมาเลยก็ได้นะอันนี้ไงตัวหน้ากล่อง
โฮ
จำชื่อไม่ได้อยู่เฟดอ่ะ
น้องแก
เมโลจีน
อยู่ไหน
กระต่ายก็มา
ผ่านมาเท่าไหร่เนี่ย9 นาทีคนดูเพิ่งจะบอกมึงเพิ่งจะนึกได้เหรอมึงควรจะดึงใบสุดท้ายไปเลย
ไอ้นั่น
เออเกนชินอีกอะ
จำชื่อไม่ได้แต่เกนชิน
โคโคมิ
โคคุมิ
โคโคมิ
ไม่รู้จักไปต่อ
เชี่ยจะไม่มีน้องแก่จริงเหรอวะเนี่ย
มา
อาเรีย
อาเรีย
มีกระทั่งอาเรียโคตรเก่าไม่มีจริงๆเหรอวะ
จริง ไม่มีมา
เฮ้ย
โอ้โหดัสมาได้ไงเนี่ย
ได้มาได้ไงเนี่ย
ขนาดเก่ากว่าปะ
ขนาดเก่ากว่าขนาดน่าจะเก่าสุดขนาดน่าเก่า
อันนั้นเนี่ยที่สุดแล้ว
คุณต้องตกใจตั้งแต่
สุด
เดี๋ยวพอสก่อน
ขนาด
ที่เราประมาณ 3-4 ใบ
buy box promo นะครับเราจะได้อะไรกัน
คุณก็ไปบอกเขาว่าเป็น buy a box จริงๆมันคือซองแถม
เออเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่าแม่งได้
เออ อาเด
ใครอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
คุ้นๆน่าจะเป็น
ไม่รู้จักอ่ะแต่สวยอ่ะ
เฮ้ยมีมาริด้วย
น่าจะเป็นมังงะของจีนเรื่อง
แม่ง PR ด้วยนะรหัส PR เลยนะเว้ย
โอโม ไอเรื่องนี้น่าจะเป็น
ไปบล็อกถัดไปดีกว่าขอให้ได้เล็มแล้วกันแล้วบล็อกนี้
มังงะของจีนเรื่องหนึ่งไอ้นั่นเรื่องเคยอ่านอยู่ จำชื่อไม่ได้
โอ้ย
เออเออคุ้น
คุ้นๆ
คุ้นคุ้น
แต่เคยอ่านอยู่ไอเนี่ยน้องสาวพระเอก
อืม
ไอ้นี่ก็ฮาเลมพระเอกจำชื่อไม่ได้แต่เคยอ่าน
อืมนั่นแหละ
ถึงบอกไงฟอยไม่สวยกว่าเมจิกอีก มาคุณแกะไปแล้วเดี๋ยวผมจะ
ตอนแรกเข้าใจว่า
เดี๋ยวทำไมข้างหลังมันอ๋อตกใจนึกว่ามันมีของแถมไม่ใช่นะครับเป็นใบ
โอ้ย
ทุย
ขั้น
ที่คาดไง
เป็นใบขั้น
เฮ้ยมันฟอยล์แบบหัวใจว่ะนี้
ไอ้
นี่
สองหยวนแล้วเหรออันนี้สองหยวนละเ
นั่น
อ่ะฟอร์เวนการ์ดนี่นะ
มื่อกี้หยวนเดียว อ่ะเพิ่มมาเป็นสองหยวนละ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มาตั้งใจ
มาครบเลยเว้ย
โอ้โห
โอ้โหหัวแหลมมาเลย
หัวแหลมมาเลย
เฮ้ยฟอยล์สองใบเว้ยแต่มันเป็นฟอยล์ทำเรียบๆอ่ะไม่ได้เป็นฟอยล์
ปล่อยสองใบ
ultimate rare แบบยูกิอ่ะ
อืม
ปล่อยโอนอย่างยา
เออ
เออนี่ฟอนไม่ค่อยเท่าไหร่
ฟอยแต่ว่าได้ไป
มีหน้าทำไมบล็อกนี้แพงกว่าบล็อกที่แล้วเว้ยเพราะมันมีฟอยล์สองใบ
ผมปล่อยสองใบ
อ๋อ เอ้ยมีถึงดาบพิฆาตอสูรเลยเหรอ
เช่นอันนี้อะไรนะนี่อะไรนะ
ใหม่ใช้ได้
คุ้นมากเลยอ่ะแต่นึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออก
คุณมากเลยอ่ะ ไอ
อุตส่าห์ให้ค่าโอ้โหสี่ Arknight สี่ Arknight พลัง13,000อีนี่16,000ใช่เหรอวะ
เฮ้ยของแบบนี้มันไม่ต้อง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
อาศัยเหตุผลเว้ย
นนท์
อะไร
ไอ้ที่เขาชอบพูดกันบ่อยๆว่ามัดรวมกันมาเลย
รวมกันเลย
เอ็ม ไม่รู้จัก
ไอ้นี่เฟด
อันนี้รู้อยู่แล้วอันนี้รู้อยู่แล้ว
ลินนะรู้อยู่แล้วร้อยทั้งร้อย
คุณก็ดึงใบท้ายไปเลยเดี๋ยวมันก็นานอีก
สองไหม
ไม่ common ใบแรกๆก็เอาก่อนไงยัง
ไม่ไอ้นี่ มันคนละชุดกัน
อ๋อ
ยังไม่เห็นเลย
ไม่รู้จัก
เซลดา
เซลด้าเหรอ
ใช่
โอ้โห เคออนสักตัวแน่ๆไม่ก็ต้องสตูดิโอเดียวกับเคออน
Made in เคียวานิ
เออ Made in เคียวอันนี้แน่นอน มิกุ ไม่รู้จัก มาโดกะ
เออ
ฮึบ
มาทำสัญญากันไว้อะ
กลับหัวมาด้วยว่ะ
ใครอะ
UR
เอ้ยนินจาเกะเอ้ยญี่ปุ่นเกนี่หว่า
ปิ้นคอนป่ะ ปิ้นคอน
นีนอน
ปิ้นคอน
ใช่
เออปินคอน ดีดีน่ารักน่ารัก
เฮ้ยทองเลยเหรอทำไม
เจญี่ปุ่นเก
UR เลยนะไม่คืออารมณ์ประมาณว่ามันอยากจะจับไปไหนขึ้น
เออทองเลยอ่ะ
UR มันก็จับแหละ
เออ
คิดเร็วมาก
ไอ้นางเอก แต่คนมีคนสนใจเลม
อ๋อไอ้นั่นเอมิเลีย
เอมิเลียเออเอมิเลีย
เอมิเลีย SSR ไอ้มาโฮเฮียอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ โอ้ยทำไมมันมาอยู่ใบหน้าบังอาจมาก SSP มันมีอะไรมั่งวะเนี่ย
และ SSP ได้ใหญ่สุดมั้ง
กล่องไม่มีบอกด้วยว่ะ
เลวมี UR มี SSP มี SSR โอ้โห
แล้วก็มี SR ที่เห็นทั่วไป
เดี๋ยวก่อนนะ rarity ทำไมมาดูวายโป่ง
ฮะก็
อ้าวเฮีย
กลับด้านคุณ
กลับด้านแล้วกลับหัวด้วย
กลับด้าน
reverse
ก็ว่าทำไมมันโผล่มาเลย
ลำโพงใบแรก
ฮึ
เดี๋ยวมีฮิกิว่ะ
จำชื่อไม่ได้แล้วจำได้ว่าเคยดูแค่นั้นเลย
เกี๊ยวไก่ปะใช่เกี๊ยวไก่ปะ
เกี้ยวไก่เกี้ยวไก่
ใช่
เกี๊ยวไก่ใช่
ฮิบิกิฮิบิกิ
ที่พิกิคันไต
คันไตจะจำชื่อไม่ได้เล่นแต่อาซูเลนจนลืมคันไตไปแล้ว ฮึ ดาเละ
นะไรเดอร์
อ๋อไรเดอร์เหรอเนี่ย
เมดูซ่าไง
อืมเป็นไรเดอร์
ไรเดอร์ แก๊ปหรือ ฟูแพนด้าครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอ้นี่ โกหกเดือนเมษายน เฮ้ยมันเลือกรูปดิเฮ้ยไม่ฟอยนูนด้วยนะเว้ยนี่ดูนี่เห็นมี texture
เป็นเรื่องที่หลอกคนมาดูได้นะครับว่ามันเป็นเมะใสๆ
จริงครับผม ไม่ติดเลยผมแค่วันเดียวครบ12ตอนทันที
เฮ้ยแต่ไม่ดีนะ
ไม่ดีเพลงเพราะด้วย
ดีไง
โฆษณาครับอะไรที่บอกว่าดีเราก็บอกว่าดี
แต่ตับไตยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีกับตับไต
ไม่ค่อยดีกับตับไต
เอาหมวย
มัลติคิกเกอร์นะครับ
ที่มีชุนหลีอะไรอย่างเงี้ย
เคออน
มอติคิค่า
มีชุนหลีได้ปะ
แฝดห้า
85
น้องสาม
คุ้นคุ้น
ดาเละ
คุ้นมากแต่นึกไม่ออก
ชิราไนโย
เรื่องจาชินป่ะหรือว่าใช่ป่ะ
โทระปะไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
ไป
ถ้าโทรหัวน้ำตาล
ปิ้นคอนเน็กป่ะนี่มันโลโก้นี้มันปิ้นคอนเน็กป่ะ
ดูดิ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่โลโก้ไม่ใช่ ก็ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกได้นะครับเพราะเราก็จะมั่วซ้ำ
เฮ้ยซ้ำ SR ซ้ำเว้ย SR ซ้ำเว้ยไม่ต้องเอาไปดับ
อ๋อแจกเลย
มาลีว่ะ
มาลิ
มาลี
มาลินี่เหมือนมัน art official
เฮ้ย art นี้
นางเอก
ด้วยนะ
โคตรสวยเลย
นิดถึงกับมือสั่น
นางเอกที่แท้จริง
แล้วก็มีคนมือ
นางเอกที่
ไอ้เหี้ย
สั่น
วล็อกนี้ไอ้ art นี้มันโอ้โห
ไอ้นี่มัน official ป่ะ
ใช่ official เลย
ออฟฟิเชียล
นี่มัน art official นี่หว่า
อันนี้ official
นี่มันไปดอยมากันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
มันไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอวะ
<laughs> คุณรู้อยู่นี่ประเทศอะไร
ถ้าโดนฟ้องนี่นิวเคลียร์นะ
ฮารุฮิ หลี
อ่าอยากได้
ไอ้นี่มารุ
ที่นี่ประเทศไทย
ฮารุฮิว่ะ
ฮารุฮิแม่งโดนบีบหน้ามันแคบเกิน
ที่นี่ประเทศไทย
ไอ้เหี้ยมันเหนียว
เอาละเอาละปึ๊บ ไอ้นั่น
จิกะ
คังยะไอ้คุณคังยะ
แต่ชื่อจิกาอ่านคันจีออก
อ๋อไอ้ที่เคยเป็นมีมอยู่ช่วงหนึ่งอะนะ
อ่ะตอนนี้ยังเป็นมีมอยู่
เออที่เป็นหน้าซีดๆอ่ะ
ไม่รู้จัก
จำชื่อเรื่องจำไม่ได้แต่จำชื่อนางไม่ได้
Made in เคียวอันนี้
Make in เคียวอันนี้ Make in เคียวอันนี้
ทามาโกมาร์เก็ต
เออ Make in เคียวอันนี้
ในความทรงในหนึ่งความทรงจำมันน้อยนิด
ระยะ ไรเดอร์
เดโลทู
เฮ้ยไรเดอร์อันนี้มัน อาร์โรตินปะวะ
จำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่ามันเหมือนพารัสอะพารัสใน
ไอ้นั่น
นี่ไงหน้ากล่องมิคาสะทำไมไม่ใช่เล็มล่ะลูก
โปเกมอน
เฮ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
อาคาเกโย
เอ๊ะโนซากิคุงไง
เออโรซากิคุง
แอตเล
เพลงมาเลยถึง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 
ไทย
ฮึ
คณะ
เออคณะจังคณะจังดากอนเมด
ซากุระ
ซากุระไหน
ซากุระที่ว่าเป็น CE ไง
อ๋อซากุระซากุระ
รูปนั้นเลย
อ่ะอ้วนมาเนี่ยคนครบไหมเนี่ยอ้วนลงมา
นี่ใครนะ
ลงอะไรอะ
ดับ
สักอันนะเกียวอันนี้สักอัน
เออ
อ้าวไม่ได้ลงเหรอ
ไม่รู้เรื่อง
What
อ๋อ แชทนั้นเหรอ
โหแคลม
ซากุระ
แต่ตัวไหนอ่ะใช่ซากุระเหรอ
ใช่ดิไม่ใช่หรอ
แล้วอ้วนไม่ได้ลงนี่หว่า
ไม่โคอะไรนะโคบาโตะป่ะ
แต่มัน12 คนอ่ะพี่อ้วน
เออมันไม่ใช่
ใช่มีหมา
ลงมาก็
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ซากุระ
โคบาโตะ
จะเล่นไหมล่ะ
อยู่แล้วตัวนี้
เล่นไหมล่ะเนี่ยคนครบมาเนี่ยถ้าเล่นก็คนครบ
เยส ทำไมต้องแบบนี้
PRT ด้วยนะ
PTR คืออะไรวะ
PTR
แพลทินัมแล
แพลตินัม
อ๋
แพลตินัมแหละ
อนึกว่าโปรทัวร์แหละ
โอ้ทัวแหละ
กูนึกไม่ออก
โอ้ทัวร์ก็แย่แล้ว
โคตรเยอะเลยเนี่ย
กูนึกไม่ออกแล้ว
แลจะชิบหาย
เลนมึงเยอะเกินไปแล้ว
พี่ดาพี่บอดก็ลงชื่อตอนทัน
อะไรเหรอดับทันเพราะมีคนออก
ทัน
คณะ
เข้า
โอเอสอา
400 400
โอ้ย
เคออนสองซองติดแล้ว
เรียบร้อยมาครบวงแล้วเนี่ย
มา
มาครบวงแน่เลย
PTR ป่ะ
เออ
PR
ไม่จะมาขององค์ที่เท่เลยนะ
มาครบวงที่เท่เลยต้องกี่ใบ
มาครบวงแน่เลย
แยกไว้ดิ
วางฝั่งรับสายหน่อยฝั่งรับสายหน่อย
เอาแล้วจะคุยอย่างนั้นเลยเหรอ What the fuck
คุณไป spoil ตัวเองเห็นเป็นลินแล้วเมื่อกี้ จริงๆเราต้องรูดไวๆนะเพราะคลิปมันเริ่มยาวแล้วมัน 17 นาทีแล้ว
เออ
เอ้ย unboxing ปกติอะ
เฟี้ยวสุดต้องเป็นหูแมวเลย
เหมือน
เฮ้ย
อาซึเนียว
ซ้ำเยอะอะ
3 ใบแล้วลินใบเนี้ย
เออ
อาซึเนียว
จะเอาเล็มอ่ะจะเอาเล็มอ่ะ จริงๆไม่ได้บ้าเล็มนะแต่บ้าคนวาดคนนั้น
อ๋อ
เออ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
โฮโลกูเอา
ส่งของ เออให้
ไอ้เชี่ยเป็นรอยสัตว์เอ้ยคุยเหอะ
ทำไมอ่ะไหนเป็นรอยอ่ะ
ขายเป็นรอย
ดูดิดูดิ
นนทกรยัง
รอยรอยเป็นรอยเป็น
เย้ย
คงเป็นนนทกร
รอยเป็นรอย
ค
โหรอยูชัดเจนมากอ่ะ
เหี้ย
ลาวใจขอให้มีซ้ำ
ลาว
ไหนทำไมมันเป็นรอยอ่ะ
โอ้โห
เป็นรอยนักเกียรติด้วย
อ่ะมิ
เออว่ะ
เป็นรอยนักเกียรติด้วย
ขอให้มีซ้ำนน
เซ็งผี
เราขอให้พร
เดี๋ยวกูจะถ้ามีซ้ำกูเอาใบลอยก็ได้ โอ้โห
เฮ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเหรอไอ
ไม่รู้จักอ่ะ
อะไรวะเลนเฮียฝนตกอ่ะอะไรที่จำไม่ได้อ่ะ
เออ
ลงชื่อแล้วนะ
ครับ
ทิชิโนโกะไง
เฮ้ยคนคอมไม่อ่านเปิดเร็วดิ
ได้เล่นไอ้ตะกี้ยังฮีฮ่าอยู่เลย ชนะเก่าโคตร ยูอาชุนหลี
อาหมวย
โอ้ยยูอาอย่างนี้อย่าเลยขอร้อง
เฮ้ยฉันวาย ชุนหลี
กูรู้สึกเหมือนในภาพเลย KO
โดนมาติคิกเกอร์ตาย
เอามากี่กิกเกอร์
What
เอาไปแล้วชุนหลีไป
กูฮารุฮิอีกแล้ว ฮึบ
ใครอ่ะ
ไอ้นั่นอาเมดเลยทักอย่าง
ดาเละ กูว่ากูได้สั่งเพิ่มอีกบล็อก
ติดลมไง
ติดลม
ไอ้ยผมว่าอันนี้ดีกว่าบล็อกแรก
ไม่ชอบบล็อกแรกมากกว่าบล็อกแรกเลือกภาพมาสวยกว่า
เอาบล็อกแรกฟอยมันเออฟอยสวยด้วย
เกี๊ยวไก่
แต่เรื่องมันใหม่กว่าป่ะวะ
ไอ้เริ่มซ้ำแล้วนี่
ไอเนี่ยไอนี้จะเหลือคันไถอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ
ที่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่หมวก
หมวกก็บอกแล้วอ่ะ
เออหมวกไอ้ฮิบิกิข้างใน แต่มันเหมือนนั่นเลยเหมือนเอดิโอเลยอะ
อืม
เอริโอแน่นะเด็นเป่าหน้านะ
เป็นชุดที่ไม่เหี้ย
เออ ซ้ำที่ซ้ำเยอะว่ะ
ซ้ำเยอะ ว่ะ
U R S R N R
ซ้ำเยอะ
ซ้ำไปนั้นดีวะ
A P R
แสดงว่าแบบ
เออซ้ำไปนักดิวะ
ซ้ำไปนั้นดิวะ ไม่เอาหน้าบล็อกมาก่อนเอาเล็มหน้าบล็อกมาก่อน
มันน้อยกว่าแน่เลย
เล็ม
เอมิเลีย
มาถูกเรื่องแต่ผิด
ไปแอบ
เอมิเลีย
ตัว มาถูกเรื่อง
ไปแอบ
เออแต่คนละตัว
แต่ผิด ไม่เงย
เสียง อะไรไม่รู้ครับไปแอบ
ฮ่าไม่เหยียบผิดซอง ฮ่าไม่
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วไม่นะ เอาเฮียลั่น
ไปรอดด้วยไปเราไม่ซ้ำ
รอดด้วยมึงได้แล้ว
ไม่ซ้ำ
รอดแล้วนนกรรอดแล้ว
น้ำตาจะไหล ไอ้รุ่นพี่บันนี่
กระต่าย
รุ่นพี่บันนี่
ไม่ได้ชอบมันจะเอาเล่ม
อาโคเมะเป็นกวา
skip ไปเลย
ดูถ้าเราต้องมีภาคสองนะ
เฮ้ย
เอดา
ดูแล้ว
เมดากอนเมดากอน
กอน
ถ้าทางกูจะมีบล็อกที่สองว่ะ
กัน ไอ้ถ้าจะมีภาคสองนะครับเดี๋ยวรอดูกันได้มันไม่น่าจบแค่นี้
ไม
อิโน่ริ
อิโนริ
สาวแว่นแดง
เอ้ยมีไอ้กินที่คาว
คลิปที่ข่าว
ไอ้นี่อะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่เคยดู
ที่มัน
มีป้าเป็นของเขตแดง ไอ
เอออะไรนั่นนะที่ดาบมันโกงๆอ่ะ
เยอะจัง บอก
Last one
ไม่น่าได้ว่ะ ข่าวดีของคนดูนะครับคุณน่าจะมีภาคสอง
น่าจะมีภาคสอง
สั่งอีก
เซลดาเกม
อะไรอ่ะ
ไม่น่าใช่
หมดแล้วมั้ง
ซ้ำ
อ้าว
ร้องไห้หน้าบล็อกที่อยากได้ไม่มาสักใบ
ภาคสองแน่นอน
คุณครบแล้วมากลุ่มแรก